ว่าคนพิคิดกันกระโโบ,บงแน่เมนเมนคุ้มจริงบ่าทาั้งเอ้ยคือแต่เพิ่นเป็นมีพวาวนะเฮ้ยเ,เราเราหน้าไปจวาวันเราไปน้ำพ่อยเงี้ยเราไปงานดงองเออได้เคิดจะได้ระบ,บา,า,า,าดาลาแล้วเราไปซอยงานดองกับผู้ชายหลายแล้วน้องงานดองโดยผู้ชายหลายอ่า ແລະຫູວ່າມັນຫຼານພໍ່ຍ່າວ່າເລື່ອງເພິ່ນເນາະເຂົ້າໃຈຜິດວ່າຜູ້ບ້າອໍອາມັນເລີຍເຮົາຄິຈົ້າຕອງໄດໃຫ້ທັງຜກໃຍທັງສອງຄັສພາຍເພິ່ນໄດ້ມກັນກນມ່ນວ່ກແຮົານີບດອງທາງເຫດົນຂອງທັງສອງຄັສອງພກ່ປຍັງນາເຮດຍັງກໍ สวัสด <toys> ีเนาะสวัสดีสวัสดีเนาะทางนี้สวัสดีสวัสดีอให้เหือนาะเนเยังไม่เหอ็นได้ือโอ้เลขกไข้ามาเหื่อขเะมาคืนนี้พอนอนนี่บะนอนนี่ปะ หานห้องนนั้นเนาะมาเห็นมานแต่กลายเป็นไงกพวกาค่น้กมาไปุ่เื่นี่ไงนี่ไงต้ซีไปไป๊บ่ะรับเป็นปุ่นแล้ถอนนล้นอนพี่บอสเมื่อคืนนอนคนอยแล้วป้าุนป้าป้าใชนไฟเราหน่งของนครับ มไม่เคยาานนนเอาไปไงไม่เคยเลยไม่เคยเออเนาะนั่นแหละพี่น้องเลยให้น้องเตะได้ไปเจนุมไปกับไผรคนเดียวคนเดียวตะแรงเรามาตะแรงเรามาฮ่าฮู้อยู่นะว่าเรื่องราวปัจจุบันนี้เป็นนี่ใดที่ไงคกับเอื้อยเป็นนี่ใดน้องล่ละบอกสู่ทางบ่าวพังดูเป็นจิปะกันเป็นจิปะกัน เป็นยังคือปะใช่พว่าวัาาพิษกันกระบ<ล>ะอกแต่เม,มนเม่นคุ้มจริงบ่าทาั้งเอ้ยคือแต่เพิ่นเป็นมีผัวเอาไงเอ๊ะเราเราเราไปสวรรค์เรา,าไ,ปวไ,วไปน้ำพ่อยยาเราไปงานดงองเออได้คิดจรงได้ระบาดแล้ว ด้าไปซอยงานดงกับผู้ชายหลายแล้วน้องงานดงโดยผู้ชายหลายอ่าแล้วพวกว่าวรำลานโอยนะ่าว่าเรื่องอมาเปิดน,นักขอดใจพีชว่าผู้บ่าวอ๋อในหูบที่ว่าเจ้านั่นได้ใชว่าส่งไปให้ทงางอ่ะพี่ายนะแมนแมนผู้นี้บุญลง,งตุ๊บลงตุ๊บกุลหรือว่า

Chị mua vàng hai bữa này đây sao chị lấy. Tu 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 phải chắc qua vật tài. Hử? hai khai. Ừm. Nên khai bữa này đó bảo là bình phụ nhai phần đê. Hê. Vậy là có mấy ở ba nhỉ? Ồ. Nó. Để khứ thằng cháu vào chừng đấy đã hả? ตามเตเพิ่นตามเตเพิ่นตามเตเพิเพ่นดินดินเดินลูกก็มีอยู่ดินนอนก็มีอยู่บนนะแล้วใน,น,นความเป็นจริงชาเจ้าคิดว่าทาั้งใดผิดจัมุจักเนาะพี <nogle> ่ไอ้พิษ้อิษคือว่าพี่ไอ้พิดปะพี่ไอ้เราข้าใจผิดเองเออเราข้าใจผิดเองน้องเตเพิ่นออนพพีน่ประมาณจะมุ่งเพิ่นสีมาจ

càng thăng ưỡi nó rồi để phù thăng nông túc phật bà nha bên này mình thăng cho Chắc bạc cho bạc yến nó luôn rồi là xài may vào này Máy là xài gì này Hãy subscribe cho น้องตุ look, cow, ๊กน like, uh? ี The ่คนอยู Esta, like ่ก็เฮ uh ้ยก like, ็ไปฮะให้มิกเด้อ้งตุ๊กคนน้องตุ๊กน่มันยูุ่่นี่กับสอ้คนเอืยจะไปไส่ไปเสหนอูไปเสนูอ๋อยังสีมาอยู่บ่มามาส่งตอนไหนปวดบบอรบกเนไปวันนี้ชั่วโมบ่ไปมื้อไงไปมื่อไงไปมื้อไเไปดอกเเดี๋ยวไปใส่ดอกแ้ว ไ่เิมสวยไปร right. so ัดเขวจะดอเขียดปะม่จะเขียวไปรัดฟันนาะแตงแตงใสขูดเหินปูนดูดเล่กเคยยังอะไรใสหัวใสหัวเขียวใสหัวเขียวเป็นในเรื่องเล่าเลยเจ้าพอเพราะว่าสูฟังในบ่อีละ่แบบใดเลมันมคยกโทรมามัเคยไปโทรมาอ่ะ หายไบ้าทางทางบอไรบอนบ่ยาหาดไปว้าหยไปคุยกันบอแต่ทงต้อเสียกันวันนีหายหไปสีไปเว้ยเวยเย่เรียว่าวเจ้ามาขอคอยบ่ะอือะอนี่บอเาอกับว่างเนาะคำบอเนี้นี่ค่ะมันจากี่วันไดดได้ใช่เนาะเออาาว่าคือทังพุ่นพึ่นก็บ่้ด้มาขอบอฮะ แสดงว่าจะอยู่ร hmm. ่วกันจะไ่ได้ไม่ได้คอยได้ได้คอกันบ่นี่ก็จะชื่อนี่เอาวันนี้ผมนี่อยากไปแล้วก็ได้ไปเลยบ่สิบ่สิบ่มันมาว่าวกันแล้วเฮ้ยจะมีผัวใหม่บ่หรือว่าไหนไหนวันนี้มีบ่เราเราไปสอยงานดอกแล้วก็ว่าวน้ำรานพอเนี้ย าว่านางลินกันเนาะสร้อยงานสรอยงานก็ว่านางลินน้ำกันตุกกับไปตุกกับไปอเจ้าก็เล่าตามที่เจ้าเห็นนั้นเป็นใหญ่เป็นพากันอ่าคุยอย่างกันแน่โอ้โหอยู่บ่ทั้งนี้ก็ว่าทั้งที่ง่ายจะพอยายเป็นนางพุณบ่อ่าเป็นก็ว่าทั้งนี้ว่าย่ายเข้าใจผิดออืมบ่่าอ๋อ ที่นี่เราขอใจพี่ป่าเอ้ยแต่เราไปคุยผู้บ่าวแท้บ่แม่แล้ว,ลวเาราว่าน,น,าน้านพยหน้าน้านพยนะแต่ว่ากแมนยูพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่ในหูบนั่นน่ะมันมันเก็มันอยากทาแม่งทแม่งว่าเป็นรานอยู่คือว่าเออฮู้ว่าหักแห้งเขียนเขาไปน้หันนะ มันหมายความว่าไดตัวนี้อันนี้ก็บบริเวณว่าว่าห้งเต๋งี่น้องตามที่เห็นเนาะตามที่เห็นอยู่ในาหุบทางน้งไ่ว่าคุยกับน้งเต๋วมาเนี่ยน่าจะตัวในทุตัวในทุ่ยได้บ่ากันแล้ว่าบุยกันเนาะจบกันเนาะเลิกกาทาน้องไ่กว่าเลิกเต๋ยัง่ได้ากันคเลิกแล้วเลิกกับเลิกกับน้องตเลิกกันอไรเลยดเลิกกันแล้วแต่ยังไ่ได้ อู้ลงผู้ใหญ่ทั้งแถวเกว่ากันอ๋อแสดงว่าทังหลังมานี่เพิ่นเพิ่นเลิกกันตะลุนแล้วบ่นี่นะเลิกเมื่อวานนี่อ๋อเมื่อวานนี่เลยเหรอเมื่อวานนี่เดี๋ยวแสดงว่ายังใหม่ๆเยอะอยู่เนาะสุดสุดนอนเยอะอยู่เนาะคืนนี้อฮึสุดแล้วว่าว่าเลิกกันแล้วปะกันแล้วคุณเพราะว่าอยากไปใส่กับไป๋ไว้ก็แต่แล้วก็เลยว่ามามาหอดบ้านนี้ก็แต่ก็เลยกิน เว wow, ่าน้ำก wow, ันแบบนี้ว่าตัไปทางเนี่ยเอเอจะรุปเรื่อันนี้ทางน้องไร้ว่าเป็นคนบอกเลยคือทางน้องแตะให้บอกก่อนยังบุ๋มยังโม่เลยก็น่าไปใส่ดินดินน้ำหม้อไม่ก็เตะคายดินเอาเอาอะไรบ้านเลยเรากำลังมือนแบ่งกันทางทางน้องไร้ว่าบ่อกนะหม้อเอื่อเตะคายดิน Hong bò hoa đuôi chồng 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 Rồi, chồng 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 rồi chồng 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 อ้านี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ได้นี่ไปจ้ครับเอ้าเนาะตั้งใจมาถามไทยทังอนาน้องเตะปานไดบ่เห็นทางน้องเตะก็าันน้องเตะมาพุ่นก็สิวสรุปก็บ่ได้เนาะแม่นสรุปบ่ได้แม่นคว่าร่กันนี้เด้อล่ะเด้อมันกอ่ามันบ่แล้ว มันต้องได้ให um, ้ทางผู้หักผู้ใหญ่ทางสงกรรมสองภัยเพิ่นได้พูดได้รวมกันก่อนเหมือนว่าสิว่าเลิกแต่เฮานี่บ่ได้บ่ได้ต้องทางเหตุผลของทางสงกรรมสองภัยก่อนมาเป็นหยังเนาะสิเฮ็ดหยังอยากเลิกเนาะสมมาควรบ่หรือว่าจังได๋แบบนี้ให้นะน้องเอ้ยน้องน้องยังบ่ฮู้ว่าเลิกมื้อเมื่อคืนนีเราเราขับรถไปแล้วว่าว่าบอกบอกเอา บอกว่าคอยเส้นมา่ได้เออเป็นยังชัดเลยแล้ว่างยูซือยูซือก็มาให้ระหว่างไม่ให้บ่อแล้วพ่าพี่ให้บ่อคือขั้นตอนแรกนี่อ่าทั้งชู้เจ้าดอกับอนาทั้งเอื้อยน่ะพากันไปบ่งเอาว่าคอยสีมาบ้านเด้อแล้วทั้งนั้นถามว่าเป็นยังเนาะเดี๋ยวทั้งน้องแต่คือว่าจักเป็นยังอยู่ซื้อกั็มาให้ ว่าทั้งน้องได้เพิ่นก็ว่าอ่าให้ก็ให้ย่นนั่นแหะกินเหล้ากินเบียร์แน่แล้วก็ในเรื่องแบบนั่นแหละนั่นแหละผู้นั้นเป็นแพ้เป็นคนอารมณ์เหมือนผู้ว่าผู้ว่าเพิ่นก็จะผู้ว่าไปเนาะแต่ผู้ช้ใช่หลานเพื่อนะหลานพื่อนะเพื่อนอ่ะลุงเนี่ยเพื่อนเขียนเขียนเขียนข้อมูลแฉว่าผู้โบว่าฮักผู้โบว่าฮักแหงถ่ายรูปน้องเตะปุ๊บแล้วกะ ส่น้ำกันได้หกคูหกคู่นั่งแรกแล้วก็มีแท็กบ่เคนเขาคุ้มใส่ว่าปัวหักแห้งนะวันนี้เฮ็ดในปัวนี่ชิลไลยบาดโดยเออมายคกุม่ารไดได้อยู่นะเออชุดลูกแล้วไปน้ำกันแบบไดนเนาะแมนไปไปสวรรค์ไปน้ำตุ๊กเป็นภาพไปใช่แน่เอะเป็นภาพเจ้าไปใช่แน่คนมาวันน้อง้นีไม่ได้ไปน้ำเลยไม่ได้ไปบ่ไปใช่คนน่ะไปทรงสองคน Ờ, phải sáu con, nong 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 túc nong tích bò nong tíc thôi này, đây là túc bay, tíc bò đại bay, nong túc, túc thì sai nong ừ. túc à, nong túc này huynh ba, ba, ba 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 ผูใหญ่ปูผมแดงเออผูใหญ่ผมนั่นแล้วตอนนี้ยชดิูม่บ่วนกเห็นงตุกบเห็นบ่ดบมเตุกยชดิบ้านสันบุเอยู่บ้าไหนบ่าวกมาบเห็นไดบ่าวบเห็นไดมือนเดี๋ยว่ีบ่บ่าวกมัตพูนะ Chạy bây giờ bây giờ nhuôn Nhìn lại quá nó Nhìn vào gần, như gần Nó thang gì bó Youtube nói Youtube nói Youtube bà mai thật vụn này Bố bà mai thật vụn này mai này bà mai thật vụn này Nhìn này chắc bà đi thang hình bà nó Thang bà quá nó Nó vào cái chỗ đám hạt ba, không? Đúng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  không? không? Đúng không? วานี now, no Mat, so ้นะี่ว่ามาเอานองเมื่อวันแล้วนะจอกดีตู้มาเบาๆเลยไปมือเลยอืมน่ะแบนี้ก็ได้าอบนี้เนาะจากเชื่อคำพู้ได้บเนาะัีนี้ต้องไปมาบ่ไปบ่อบอกไปบมมีท่หนังตู้เด้อเออ เอพี่น้องเด้อยวันนี้เนาะคำว่าคำจาบอบอเข้ากันปรนได๋บอตรงกันปรนไดี๋ยวไม่ได้ทำทางน้อเตะนะถ้าถามเจ้าของเนาะเมื่อนี้เรากลับมามาถามไทยบึงอยู่ในถามเพื่อให้ให้หู้จะแจ้งกันนแดบเขาจะไหนก็ได้ถามทางฝ่ายใดไรคนหนึ่งกันแดดก็ถามมันนั่นไ้เขาให้มันเข้ากันเนาะสองฝ่ายมันอะไรฉันเลยจะว่าฟังคนฝ่ายเดียวผมว่า ก่วยกันซี่เลยวันนั้นี้กับแตกวากับบคัเนาะทสองฟส์เนะกปินำทกันสุีแล้ว้งแล้วเบาน้มาสิทุ่ว้าแบบไหนทรวจังได้แล้วก็นอกบกเ้าน้ำหับๆขันีแล้วก็แลนไปให้หางเบาหาแล้วให้ปเบ้ากันเอาเอาใบ เสียภาษีมากเราอะเด็กๆเราก็เอาไปยังเราไมมาแต่งมาคอเลยว่ะอือแสดงว่าบม่ได้มีบม่ได้เหตุอ่าการไหวคอกันหรือว่ายังบม่ได้แต่งเนาะไม่แบบจุดสบนั่นนะเนาะมันไม่จุดสมองเลยียังไงเลยบ่ไปตำตานตีนนะไปยูนการชื่อกไปชื่อเป็ดจำเป็ดผู้ว่าผู้สาวอ่านั่นชื่อเนาะยังบไม่ถูกต้องยังไม่ถูกต้องตากประเภทนี้เนาะ nam tê để bảo hiểm đấy, đấy à. à. thế à. hà... à, à? mà nó đến đến cả, mà ở nước ngoài, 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 ở ฟังหนึงกัเป็นอีกแบบหนึ่งฟนึงกัเป็นอีกคนละอย่างเนาะตอ้างครบต้องฟังไสองอมเนาะฟังครบใเดียวอ่าีปไปว่าได้ไหมเขาเมนว่าเพตัวนี้เพนี้เป็นชาวดินอะไรนี่โอ้หลายเพลเนาะเรี่อนหะเครื่องเครื่องเครื่องแบบไล่ๆเราไม่รี้เลยเไล่ๆน่ไม่รีนแล้ว ลายเิ <Scroll> ้วเหมือนเราเรือนหาอะไยังเห็นดนี่ลายดิดินเป็นอกระตุ้นออโหลายเพแท้โอ้มอันนี้กรแเนเพชรนี่ก็บเมนเพชรนี่เห็นเห็นเขาหาเราบนห้วเรามาลวบอกเป็นใหญไหมเนดิเป็นใตัวนี้เรากระเบนอัอตัวนี้อีพอตัวนี้ออบดตัวเนี้ พอเจอก็อยู่พุ่นผมกินเห็นเราเราไปเอาตู้เออแล้วก็สีงงมงอยู่ฮะไปเอาตู้ยังมุ้งเนี่ตู้ใส่เครื่องเราไปหูเลยเหรอตู้ใส่ตู้เครื่องเพข่้นนะลูกบอกให้ไปเอาไปเอาไปจักอย่างเลยบ่วถามนะว่าเป็นยังคือว่าให้เอาตู้อย่างมากสิเปิดแบกนะว่าพอไงเนาะคือไทยตอนต้องไปแล้วกับเพเฮาเพาเฮาเนสังเกตมีเราหนิมู้อยู่แม่บอเราแต่เราบอกว่า

วางก็ไป่มูเราทูมาทางป้าเฟสเฟสเออเต๋อยู่ทางป้าอยูบอะไเดียวจัลกหลินจับเฟสเนี่ยทุกลุงดีจิบเฮ็ดนี่โอ้ยนี่พกันนี่มเลยพกันนี่มดเลย้านมือลรงกันวนนะไนกันได้บุญสิมาได้บุญนี่ไรเออตอนเล่งคำคำเข่าวบ้าก็ไม่แหละโทรเลย

เออยาเลยได้ตอนนี้เนี่ยโมเมนต์มาอย่างคือปัจจุบันนี่เนี่ยคือทา้งเอฟซีในทั้งหลายๆคนก็คือว่าทั้งน้องเตะเพิ่นนเป็นมีผัวไหมเนาะยมีแต่ว่าเพียงแต่ว่าอยากพูดว่าทั้งน้องน้องเตะเพิ่นชีว่าทางไหนเท่านั้นมันจีเม้นจริงหรือเปล่านะคันว่าโมเมนต์ความจริงกต่เดี๋ยวเขาถ้าอยากให้ทั้งน้องเตะและออกมาอธิบายให้ฟังแม เดิมจะละกัมาเลยเดิมแล้วมันจะจบในอะไรก็ขอแค่ได้ยินจากปากปากโดยเป็นจังใดจังใดถึงทีออ่เข้าใจพิษกันก็นตามแต่ขอเพียงไปเว้าก,กันให้มันถูกต้องใช่ไหมถ้ามาเข้าใจพิษเขาก็ไปอธิบายให้ครับทั้งนั้นเข้าใจท,ท,าทางพี่ไอ้แล้วบอกหายไปเอาเพราะื็ว่าบอกหายไปจ้ะแล้วบอกบอกตรงมาเลยอ๋อเลยขั้นขั้นไปมีแต่พ่อวะ กกำังนเราเราบระยากเห็นหน้านะเอ้าคือคือทางน้องไล่นี่เข้ามาไปนี่ไปแบบให้ผู้ใหญ่ไปเว้ากันก่อนเนาะให้มันให้มันละเอียดให้มันมันจะแจ้งนะมันจะแจ้งมันก็เอื้อเตะเราไปเอืาไปไปเตะน้ำมาไปมันกับอะไรอ่ะเพื่อนเขาว่าผู้ใหญ่เพิ่อนเขต้องพังจากปากสองปากสองคนนี่แม่นเ่ยไปอยู่นะฮะ phần vải bông, tôn thiệt nó khởiมาจาก trái bả, để cho ông thảm đấy bả. Po hết nhắng nữa, po hết thảo kéo bả, ơi, đóng, để lấy đu kéo, đu quay bên đây, nhét gầm leo với nhau. Chỗ có người cảng nữa. tôn thiệt các cụ. Nè nè. Được đấy. Nè, được đấy. Chúng ta cùng nhảy đây, cùng nhau chơi. Đương, nó nhảy đây. Này nó, bảo gian, nó chื่t đây. Mượn đấy. Nhảy đây, đây. Bây giờ, cái giang cả phá hao cả, muốn hao thảm này này ถ้าทานแบบทางมันแหละมันเตะกัามาสุเลยเรื่องมันเกิดแที่ไปทานเล็กน้อยจัดยังไว้ไม่ได้อีกแล้วเดี๋ยวมันจิตพิษไปใหญ่แล้วโดยโดยนี่แต่ว่ายาเข่าใจพิษอย่างไรถ้อพี่น้องเด้อเนาะเพียงแต่ว่าแมนเบาน่องน้องน้องอนาติกกับว่าเออทั้งเกลือไข่กับบริพิษเนาะโดยข้าวเกลืแต่เราไม่มีผู้บ่านั่นคือน้องเป็นยืนยันเออยันเนาะอ่าเอากะเอ้าถ้าพังน้องเตะว่าอีก โดยโดยตาครับแม่นทางว yeah> you know> ่าพังต้องเตะว่าแล้วเนาะเป็นนี่นี่นี่ต้องได้สองคนแล้วป่ะได้ต้องได้ต้องข้าำกันต้องระดมกันต้องขำมันจับว่าอะไรกันเลยเป็นนี่อะไรก็ขอให้มันได้ว่าได้จาน้ำนั่งน้ำกันนั่นแหละโดยโดยมันจังจะแจ้งไปเลยเรื่องบปนี้มันนานแล้วแนาะเข้าก็อยากคุยใหญ่เข้าใจกันปุยใหญ่พิษให้ให้ปุยใหญ่แต่แยกกันแล้วปุยใหญ่เพิ่นซอยมาหลายเลยเนาะ อาากกกยจะแันมีแต่ว่ามาแสวนเนาะผ่าทั้งทั้งน้องเตยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาแสวนเนาะเฮาเนาะทั้งเบิร์ดเนาะสบายดีเดี๋ยวสีขาวมาถามไทนพี่น้องเนาะสาหรับคลิปนี้จะลำลับก่อนเนาะยังไม่ได้ผลสรุปที่แท้จริงอย่งเนาะต้องรอพังจากปะเราเนาะปะน้องแตยก่อนพี่น้องเนาะว่าผู้นั้นดีผู้นี้ดีเนาะพี่น้องเลย รอทั้งน้องเพิ่นมาก่อนเนาะทางนี้น้องเพิ่นก็น้ติกนี่ก็ก็ยืยันว่ยังบ่ทันยังบ่แม่นเอ้ยเนาะน้อที่ผิดพี่น้องเนาะจก็เราติดตามนํากันนะพี่น้องเนาะเอาสําหรับคลิปนี้นําลาไปก่อนเนาะประกันใดนะพี่น้องเนาะขอตัวอไป่พี่น้อง FC เบทุกผู้ทุกคนเนาะครับคําว่าสดีสดีพี่น้องเนาะ